ผมร้องนะครับเพลงนี้
โอ้ยตายละกู โอ้ยโทษครับนะไม่มีใครได้ยินใช่ไหม
ไม่มีใครได้ยินนะครับ
ไม่มีใครได้ยิน
ไม่มีเลยนะครับปล่อยให้มันผ่านไปครับผมปล่อยให้มันผ่านพ้นไปนะครับร้องเพลงดีกว่าครับ
ไม่มีใครได้ยิน โอเค คือเพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งที่ผมเคยใช้ประกวดเมื่อประมาณโอ้โหตายแล้ว
ใครมีคลิปตอนนั้นบ้างไหมครับ คลิปเมื่อ
สมัยนั้น YouTube มีหรือยังเอามีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีแล้ว
มีแล้วมีแล้วนะครับมีแล้ว
ร้องเถอะ
เป็นเพลง
ข้างหลังเขาเคาะละเร็ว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 
ขอกลับไง
ครับผม
โอเค ร้องยากมาก
ให้ทุกคนจินตนาการนะครับว่าตอนนี้อยู่บนเตียงอยู่
เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน เงียบๆคนเดียวและไม่อยากตื่นขึ้นพบใคร เพราะว่าใจก็ยัง เสียดาย ที่ฝันดีๆกำลังจะจบและหายไป
ภาพที่ฉันได้เป็นหนึ่งคนที่เธอรักฉันเป็นอะไรที่ประทับใจ อย่าซึมซับนานๆและเก็บไว้ไม่ให้มันผ่านไป
ช่วยกันนะครับ
อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ถ้ามีเราได้รักกันโอ้
ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ทำได้เพียงแค่ฝัน ต้องหลอกตัวเองฝันไปวันๆไม่มีทางที่ฝันนั้นจะเป็นจริง ต่อไปตานายแล้วนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ต่อไปตานายแล้วล่ะ รู้สึกเหมือนโล่งอกมาก
เพราะมันผ่านไปแล้วใช่ไหม
เพราะไม่เคยอยู่ใน สายตา ว่าจะนาน นานเท่าไหร่สักเท่า ไร ทุกค่ำคืนเพิ่งทน เหงาใจ ไม่รู้จริงๆทำไม ต้องรักเธอ
ภาพที่ฉันได้เป็นแต่คนที่เธอรักฉันเป็นอะไรที่ประทับใจ อยากซึมซับนานๆและเก็บไว้ ไม่ให้มันผ่านไป
อยากหลับตาอยู่อย่างนั้นทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทา ใด ทำให้เราได้รักกัน
ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ ทำได้เพียงแค่ฝัน ต้องหลอกตัวเองฝันไปวันวัน ไม่มีทางที่ฝันนั้นเป็นจริง
เพราะสุดท้ายจะให้คนดูช่วยแล้วแหละ
อยากหลับตาอยู่อย่าง ทำอยู่อย่างนั้นฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด จะมีเราได้รักกันโอ้ทำได้แค่นั้นทำได้แค่นี้ ทำได้เพียงแค่ฝัน ต้องหลอกตัวเองฝันไปวันวันโอ้ ไม่มีทางที่ฝันนั้นจะเป็นจริง
พี่ว่าใครอ่ะ เพราะว่าคนดูเฉพาะแถวหน้าเหรอครับ
ก็ตรงนี้ก็จะอายุมากกว่าคนอื่นไปนิดนึง
อ๋อ ถ้างานหน้าอย่านั่งแถวหน้านะครับเพราะว่าจะถูกเหมารวมไปด้วยนะ
ครับ คือ ทำไมเด็กสองคนจะต้องเลือกเพลงให้มันยากๆแล้วก็ให้ร้องกับพี่ตลอดเลย
พี่มีความสามารถ
โอ้โห ความสามารถที่โชว์เขาแบบนี้ใช่ไหม
ก็เลยอยากจะ ให้โชว์
อ่ะมันร้องยังไงนะ
อะไรเพลงอะไร
เราท่อนตะเกีย อะไรนะ <laughs> สังเกตหน้าด้วย
น่าจะถูกดึงลงนะครับผมแล้วไมค์ก็ถูกดึงลงนะครับผม
ทำได้เพียงแค่
แต่ว่าตาหัวคิ้วนะครับผมแล้วก็กะโหลกจะถูกดึงขึ้นนะครับ
ไอ้ที่ฉีดไว้อะ ตึงเลยนะฮะ
ใครฉีด
ทั้งคู่ <laughs> พูดเล่นไม่มีหรอกนะครับก็ขอบคุณน้องแอมแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่รุดลงแล้วก่อนนะเดี๋ยวมอบเวทีให้กับแอมแล้วกันนะครับเดี๋ยว
ครับผม สังเกตนะครับ
ถ้าคุยกันมากกว่านี้จะยาวกว่านี้
ผมไม่ได้ไล่ใครนะครับเพราะพี่รุธลงเองนะครับ เมื่อกี้เห็นพี่รุธบอกว่าแคนลง ดูโหดไปนิดนึงนะครับเราก็เลยขึ้นมาแล้วเราก็เลยตั้งปณิธานว่า